สวัสดีครับคุณผู้ชม headlightmag คลิปทุกท่านวันนี้อยู่กับผมครับตอบอาทิตย์มีสุขมาก
คิวยุทธพิชัยพันธุมาศครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันจ้าน้องคิว
วันนี้อยู่ในสนามแข่งแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี
อ่าแน่นอนว่ารถมันก็ต้องมีความสปอร์ตประมาณหนึ่ง
อ่า สนามเนี่ยขึ้นต้นด้วยพีลงท้ายด้วยละเฮ้ย
อ่า
รู้ยัง
รู้แล้ว
วันนี้มาทำอะไรพี่ต๊อบ
<laughs> มาทดลองขับคันนี้เลยจ้ะ BYD SeaLion เซเว่น
อ่าซึ่งต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วว่านี่คือ
อ่า
Seal เวอร์ชันเอส
เวอร์ชัน
ยู วี
อ่า
นะ ซึ่งเป็นพวงมาลัยขวาแล้วเอามาให้สื่อมวลชนชาวไทยได้ทดลองขับแล้วก็ได้ยนต์โฉมคันจริงเพราะว่าก็มีโอกาสที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยซึ่งถามว่าคู่แข่งของ
ใช่
SeaLion เจ็ด คือใคร
แน่นอนก็ต้องเป็นน้อง Deepal
อ่า Deepal S ศูนย์ เจ็ด นั่นเองแล้วก็
อ่า
Tesla Model Y ด้วยเช่นกัน
อืม
นะครับเมื่อดูจากขนาดของตัวรถแล้วเนี่ยก็ถือว่า SeaLion เจ็ด เนี่ยมีลำตัวที่ใหญ่ทีเดียว
ครับ
นะเพราะว่าอย่างความยาวของตัวรถเนี่ยก็เกือบเกือบจะห้าเมตรทีเดียวพี่ต๊อบ
อืม
ฐานล้อก็ยาวนะครับเกือบเกือบสามเมตรนะซึ่งแน่นอนว่าตัวรถก็ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของ BYD Seal
ครับผม
นะครับเส้นสายต่างๆอ่ะก็จริงๆไม่ได้น่าแปลกใจ
อ่าเห็นหน้าก็
มันคือเส้นสายที่เราพบได้ในรถยนต์ BYD ยุคใหม่ๆหลายรุ่น
ใช่ เห็นหน้าก็รู้แล้วแหละว่าน้องคือใคร
อ่าคือใคร
เออน้องมาจากไหนน้องก็คือ BYD Seal นั่นแหละ
อ่า BYD คือหน้าตาเนี่ยก็จะละม้ายคล้ายกันกับ
เออ
BYD ที่เป็น Ocean Series อ่าไม่ว่าจะเป็น
ใช่
Seagull เอ้ย Seagull นี่ไม่เหมือน
อ่าอันมันเหมือนนกเหมือนนก
เหมือนกับพวก Seal เหมือนกับพวกแบบอ่า Seal ยู ดี เอ็ม ประมาณนี้ก็จะหน้าตาแบบนี้เลย
ใช่ อืม
นะในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งมาให้ในภายนอกอ่ะแน่นอนว่าไฟหน้าเป็น แอล อี ดี อยู่แล้ว
ใช่สวยงามเหมือนเดิม
นะครับเซ็นเซอร์อ่าเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ล้ออลลอยเป็นไง ล้ออลลอยก็ขนาดใหญ่โต
ใช่
อืมคือจริงๆเนี่ยรถ เอส ยู วี ไซส์เนี้ยคือถ้าใส่ล้อเล็กกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ใช่
เพราะว่านี่คือล้ออลลอยที่มีขนาด ยี่สิบ นิ้วอ่าแล้วก็มีการแบบ ปิดด้วยอ่า
อ่าแผ่นทำให้แบบมีความลมเข้าไปแบบรบกวนได้น้อยที่สุดอืม
อ่าใช่แล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ระยะทางวิ่งสูงสุดของ SeaLion เนี่ยเพิ่มขึ้นได้ด้วยแล้วก็ตัวยางที่ให้มาก็เป็นยางที่อ่ะทำมาเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าเป็น
ครับผม ใช่
Michelin Pilot Sport อี วี ไซส์ใหญ่อยู่นะ สองสี่ห้าสี่สิบห้าอาร์ยี่สิบ
ห้าสี่ห้าอายี่สิบนี่แก้มยางสวยด้วยเป็นกำมะหยี่
แล้วก็ อืมใช่แล้วนะด้านข้างอ่ะเส้นสายบริเวณกระจกต่างๆอ่าก็จะมีความพริ้วไหวเหมือนกันกับ BYD Ocean Series หลายๆรุ่นแล้วก็แนวหลังคาแม้ว่าเราจะบอกว่าเป็น
ใช่
เอส ยู วี พี่ต๊อปแต่ว่าเขาจะมีความลาดนิดนึง
สปอร์ตนะดูสปอร์ตนะจ๊ะเห็นไกลๆคือแบบ
อืม ซึ่งต้องบอกว่า SeaLion เนี่ยนะก็จะมีความท้ายลาดมีความหลังคาเตี้ยกว่า Seal U ประมาณหนึ่งเพราะว่าจริงๆจะบอกว่าเป็น crossover เอส ยู วี สไตล์คูเป้เนี่ยก็คงไม่ได้ผิดอะไรนัก แล้วก็ในตัวของอุปกรณ์ด้านข้างนะก็จะมีมือจับประตูที่เป็นแบบเรียบไปกับตัวถัง
อ่าซ่อนไปกับตัวรถ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่ชอบมาก ๆ เลยคือเมื่อกี้แอบเห็นขึ้นไปอยู่บนตึกแล้วมองลงมาเส้นหลังคาคือสวยมากนะจ๊ะ
อืม
คือมีความกลืนไปกับสปอยเลอร์ตรงนี้ มีความโค้งกับ panoramic glass roof ตรงนี้
อ่า
อ่า
นี่ช่องชาร์จก็จะอยู่บริเวณด้านข้างลำตัวฝั่งขวา
อืม
นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเล่าละเอียดให้ฟังอีกทีตอนไปพูดถึงขุมพลังอ่ะบริเวณด้านท้ายเป็นไงบ้าง
อ่า ไฟท้าย เห็นแล้วก็รู้เลย
อืม รู้เลยว่านี่คือซีล
ว่าสืบสืบสานตำนาน BYD Seal มาแน่นอน
อ่า
แต่ว่า BYD Seal เขามีหนึ่งอย่างที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนั่นก็คือตัวเลขอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยของเขาที่แปะไว้ว่า
อืม
สามจุดแปด แต่คันนี้เนี่ย พอน้องใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้น ต้านลมมากขึ้น อัตราเร่งของน้องก็เลยแบบ เหลือแค่ สี่จุดห้าเออ
อ่าลองเดากันดูนะครับ <laughs> ว่าใช้ขุมพลังแบบเดียวกันกับ Seal รุ่นไหน แต่ว่าเดี๋ยวค่อยพาไปดูที่ด้านหน้าอีกทีนึงอ่ะในส่วนของด้านท้ายเนี่ยก็จะมีสปอยเลอร์อย่างที่พี่ต๊อบได้บอกไป
อ่า
ซึ่งก็จะอ่ารีดอากาศจากหลังคายาวลงมามาสู่บริ่เวณกระจกบังลมหลังตรงนี้
ใช
ซึ่งก็จะ
รับด้วย
อ่ารับด้วยสปอยเลอร์ด้านหลังตรงนี้อีกที คือมองด้านท้ายเนี่ยมีความอวบอ้วน
ใช่ อืม
เพราะว่าอ่ะตรงฝาท้ายตรงนี้ซึ่งมีโลโก้ BYD ตรงนี้เนี่ยก็จะแบบพองๆป่องๆออกมานิดนึง
ครับ อ่าใช่ ตรงนี้นี่
นะฮะแน่นอนว่ารถยนต์ไฟฟ้าในยุคใหม่นี้นะครับ การที่คุณไม่มีฝาท้ายติดตั้ง
ฝาท้ายไฟฟ้า
แบบไฟฟ้ามาให้เนี่ยก็คงจะเป็นอะไรที่ดูเชย
อืม ไม่ได้ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้อยู่แล้วอ่ะซึ่งเมื่อเปิดมาก็จะพบกับพื้นที่เก็บสัมภาระที่
<laughs> ใหญ่โตนะจ๊ะ
ใหญ่โตประมาณนึงอ่าแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ใหญ่มาก
อ่า
เพราะว่าพื้นที่ด้านข้างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งในการติดตั้งชุดลำโพง Dynaudio สิบสอง
ใช่
ตำแหน่ง
อ่า มีซับวูเฟอร์ขนาดใหญ่
นะครับมีซับวูเฟอร์มาให้ แล้วก็มีลำโพงขนาดเล็กนะครับ อยู่บริเวณด้านข้างทั้งสองฝั่งมาให้อ่า
ใช่ มาขอเปิดดูนิดนึงว่ามีอะไรใส่มาไหม
มีไหม
อ่า เป็นช่องเก็บของอย่างเดียวนะตรงนี้
อ่า มี มีช่องใส่ทุเรียน
อ่า แล้วก็มีตรงนี้มีเป็นที่แบบเก็บพวกชุดปะยางฉุกเฉินต่างๆ นะในอนาคต
อืม อ้าวทำไมไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มี <laughs> ล่องหนอยู่
อ๋อ อันนี้คือรถ demo รถ demo รถ demo
<laughs> อ่า ใช่ใช่ใช่อ่า
นะครับพื้นที่ก็ประมาณนึงนะอ่าไม่ได้ใหญ่มากอืม
อ่าก็ถือว่าใช้ได้นะคะก็ไม่น่าเกลียด
เอาละทีนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของขุมพลังกันบ้างดีกว่าก่อนจะไปดูภายในนะครับ
อ่า มาถึงเวลาเปิดโปงแล้วแหละ
เปิดโปง
เปิดโปงน้อง
เปิดกระโปรง
อ่า
อ่า
อุ้ยของใหญ่นะเนี่ย
มีช่องเก็บของมาให้นะสำหรับ front trunk ด้านหน้าของ
<laughs> อ่า
SeaLion เจ็ด ซึ่ง
ครับ
ขนาดก็ใหญ่โตประมาณนึงแต่ถามว่าใหญ่เท่า
อย่าอยู่ อย่าอยู่
Deepal S ศูนย์ เจ็ด แอล ศูนย์ เจ็ด ไหมยังไม่ เพราะว่าจริงๆ
ใช่
สองรุ่นนั้นถือว่าเป็นรถที่น่าตะลึง เพราะว่าคือพอเปิด
<laughs>
frunk ออกมา
อ่า
คือสงสัยเลยว่า อ้าว แล้วมอเตอร์อะไรต่างๆ เอาไปติดตั้งไว้ตรงไหน
อยู่ไหน
เพราะว่าจริงๆพื้นที่เก็บของด้านหน้าเขาใหญ่มาก
ใหญ่จริงของเขาใหญ่จริงอืม
อ่ะแต่ว่าอย่างน้อยๆ ก็ไม่เสียชาติเกิดที่เกิดมาเป็น
อืม
อี วี เพราะว่าอย่างน้อยๆ
ใช่
คือมีช่องด้านหน้ามาให้
เก็บของด้านหน้าได้
อ่าสำหรับขุมพลังนะของ SeaLion เจ็ด เนี่ยพี่ต๊อป อ่ะณตอนนี้ยังไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะว่าจะมีให้เลือกกี่รุ่น
ครับ
แต่ว่า
อ่า
คันที่เราเห็นอยู่เนี่ยเราก็จะได้ลองขับกันในวันนี้เนี่ยเป็นขุมพลังมอเตอร์คู่ที่ยกมาจาก
อืม
Seal Performance
Performance All Wheel Drive เออ
อ่าเป็นยังไงบ้างด้านตัวเลข
บอกเลยว่าแซ่บมากนะคะ
อ่ามอเตอร์สองตัวกี่แรงม้า
รวมกันเนี่ยให้กำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยสามสิบแรงม้า
อ่า
แรงบิดนี่ก็เยอะนะจ๊ะ หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ส่งกำลังลงสู่ล้อแบบขับเคลื่อนสี่ล้อ
อืม
แต่ว่าตัวเลขอัตราเร่งเนี่ย drop จาก สามจุดแปด วินาทีเป็น สี่จุดห้าวินาทีเท่านั้นซึ่งก็ถือว่ายังแรงอยู่
อืมนิดเดียว เออแรงจริง
เออ คือถ้าถามว่าต้องการความแรงมากกว่านี้เนี่ย คุณก็ต้องไปหาซูเปอร์คาร์ที่เป็นเอส
ใช่
ยู วี แล้วแหละนะ อย่างไรก็ตามในส่วนของขุมพลังก็ยกมาจาก Seal Performance เช่นกัน แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้
ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะจ๊ะ ตามมาตรฐาน เอ็น ดี ซี ก็คือลดลงจาก BYD Seal เนี่ย สี่สิบ กิโลเมตร
ใช่แล้วนะ
อืม
แม้ว่าตัวรถอ่าแล้วก็ segment เนี่ยจะชนกันกับ Deepal S ศูนย์ เจ็ด แต่ว่ารุ่นย่อยที่เราจะได้ทดลองขับในครั้งนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันไม่ได้ชนกันตรง เพราะว่า
อืม
อย่าง Deepal S ศูนย์ เจ็ด ที่ขายในบ้านเราตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นมอเตอร์เดี่ยว
ใช
อ่าแล้วก็เป็นรุ่น
่
Short Range แล้วก็ Standard Range
ใช่ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความแรงมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะแต่ว่าอ่ะถ้าว่ากันตามตรงเมื่อมองจากดีไซน์ต่างๆแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่คนชอบแหละอ่าถ้าชอบแบบ
ใช่ <chuckles> สไตล์แบบโค้งมนรูลมสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้ก็ต้องเป็นคันนี้
อ่า ก็อาจจะ Sealion แต่ว่าถ้าเป็นแบบแนวแบบ
อ่า เหลี่ยมคมเออดุดุดันดันอืม
เหลี่ยมคม อืม
แบบ Lamborghini เอ้ย <laughs> ก็ต้องไปทาง Deepal อ่า
เฮ้ย ก็อาจจะชอบอ่าชอบ Deepal นะครับ นอกจากนี้ในส่วนของภายในห้องโดยสารหลายๆคนสงสัยว่าพอเป็นรถที่ขนาดใหญ่ขึ้นกว่า Atto สาม
อ่า
มันจะนั่งสบายขึ้นไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับพี่ต๊อบอ่าก่อนที่จะเข้าไปดูภายในห้องโดยสารต้องบอกว่าเฮ้ยน้ำหนักประตู feeling การเปิดปิดประตูถือว่าดูหนักแน่นใช้ได้นะ เอาล่ะทีนี้เข้ามาดูมาลองนั่งกันดูนะสำหรับภายในของ Sealion เจ็ด ในส่วนของภายในห้องโดยสารอ่ะหน้าตาเห็นแบบนี้
ครับ อืม
หลายๆคนที่เคยไปเดินงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ผ่านมาแล้วก็แอบแอบไปส่อง Seal U เนี่ยก็จะพบว่า Sealion เนี่ยก็จะมีดีไซน์ของแผงแดชบอร์ดต่างๆรวมถึงอุปกรณ์เนี่ยเหมือนกันเลยนะด้านบนมีการตกแต่งด้วยวัสดุบุนุ่มหุ้มด้วยหนังแล้วก็วัสดุตกแต่งบริเวณแผงแดชบอร์ดตรงนี้ก็จะเป็นลวดลายที่ดูสวยงามดีคือ perceived quality ใช้ได้ทีเดียวนะครับในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนี่มี wireless charger มาให้สองตำแหน่ง
พร้อมระบบ Air Cool ด้วยนะคะ
อ่า
แล้วกำลังแรงด้วยนะจ๊ะ ห้าสิบ วัตต์นะจ๊ะ
อืมคือนอกจากรถจะมี fast charge แล้ว
เออ
นะโทรศัพท์ก็ fast charge ได้ด้วยนะแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ที่อยู่ถัดมาก็จะเป็นชุดคันเกียร์นะครับแบบไฟฟ้ามีปุ่ม
โทรศัพท์ก็ fast charge ให้ ด้วย
Start Stop มาให้บริเวณนี้นะฮะหน้าจอแน่นอนว่าก็จะยกมาจากพวก BYD Atto สาม byd Seal นะครับขนาดใหญ่โตมโหฬาร สิบห้าจุดหก นิ้วคือถ้าอยากได้มากกว่านี้เนี่ยแนะนำว่าให้ไปเดินโลตัสหรือว่าพวก Home Pro เออคุณก็จะได้พบกับ
โฮมโปรนะคะ
ทีวีขนาดเจ็ดสิบสอง
จอที่ใหญ่กว่านี้ <chuckles> ก็ยังหมุนได้เหมือนเดิมด้วย
นิ้วนะฮะ หมุนจอได้เหมือนเดิมอ่าชอบนอนหรือชอบยืน
เออชอบท่าชอบท่านั่งหรือชอบท่านอนเออ
ชอบท่าไหนก็เลือกเอาเลยนะครับส่วนหน้าจอชุดมาตรวัดอันนี้มีมาให้ซึ่ง ผมว่าดี
อ่า
รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย หลังๆมาหลายๆรุ่นเนี่ยนะครับไม่ค่อยจะชอบให้ชุดมาตรวัด มาให้คือเวลาจะมองความเร็วหรือจะมองข้อมูลต่างๆทีก็ต้องไปมองบน head up display หรือว่าหน้าจอกลางซึ่งผมมองว่ามันไม่สะดวกการมีหน้าจอแยกมาให้แบบนี้ก็ถือว่าดีแล้วแล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวหน้าจอเนี่ยคือมันกลืนไปกับไอ้แผงตรงเนี้ย
อืม ใช่ใช่ก็คือเอาหน้าจอ
อ่ามันกลืนไปกับแผงด้านหน้า
ซ่อนไว้ข้างในอีกทีหนึ่ง
อืมใช่แล้วซึ่งก็ดูสวยงามทีเดียวนะนอกจากนี้พวงมาลัยก็จะมีหน้าตาแปลกไปจาก BYD Seal รุ่นซีดานนะเนี่ยเห็นไหมเขามีการตกแต่งด้วยวัสดุที่มี texture มีลวดลายอะไรต่างๆมาให้ปุ่มเปิ่มครบครันนะฮะนอกจากนี้อ่ะเส้นสายด้านข้างก็มีความสลับซับซ้อนเห็นไหมโอ้โห คือออกแบบมามีลวดลายมีส่วนเว้าส่วนโค้งที่แบบ ล้ำกันไปถึงไหนนะครับสำหรับแผงประตูอ่ะแล้วก็นี่ที่เปิดประตูเป็นแบบสองจังหวะอยู่บริเวณเหนือช่อง เปิดปิดหน้าต่างไฟฟ้าตรงนี้ซึ่งสัมผัสก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะในส่วนของเบาะนั่ง ดูเหมือนว่าจะยกมาจาก BYD Seal รุ่นปกติซึ่งก็ถือว่ามีความยาวของเบาะรองนั่งเนี่ย ยาวมากนะครับนอกจากนี้อ่าเบาะรองนั่งก็จะเห็นว่าอืมมีการตกแต่งด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์ต่างๆเดินตะเข็บได้มาให้ซึ่งดูสวยงามดีแล้วก็
มีรู สวยสวยเลยดูมี detail
ฟองน้ำนุ่มการ support หลังแรงต่างถือว่าโอเคแต่ว่าแอบตินิดนึงเรื่องพนักพิงศีรษะที่ก็ยังคงดันกระบาลอยู่นะครับในส่วนของเบาะเนี่ยผมว่าทำได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะส่วนรองนั่งเนี่ยที่สามารถปรับยืดยาวได้ตามสรีระของคนขับหรือคนนั่งที่อาจจะแบบไซส์ต่างกันนะอุปกรณ์ต่างๆให้มาเต็มขั้นอยู่แล้วสำหรับ Sea Lion เพราะว่าเป็นรถยนต์ที่ก็ถือได้ว่าค่อนข้างบนๆแหละนะของค่ายทีนี้เบาะนั่งด้านหลังเป็นไงบ้างพี่ต๊อบ
เมื่อกี้เพิ่งแอบเปิดซันรูฟนะจ๊ะ
อืม
เปิดซันเชดออก ก็คือบรรยากาศดีมากนะครับโปร่งสบาย
บรรยากาศดีมากแล้วก็ไม่ได้มีคานอะไรมาบังสายตาเลย
ใช่ ใช่ ตอนนี้ก็ต้องแอบน่าจะต้องติดฟิล์มนิดนึงนะครับสำหรับประเทศไทย คือข้างหลังเนี่ยบอกเลยว่าไม่น้อยหน้าเบาะหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
detail การตกแต่งเบาะหลังที่แบบเออเต็มที่เหมือนกับเบาะหน้าแล้วก็นี่มีระบบอุ่นเบาะให้ด้วยนะจ๊ะทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
เฮ้ยโอเคนะ
แล้วก็ข้างหลังนี้มีช่องชาร์จอีกสองตำแหน่งเป็น Type A กับ Type C นี่ปิดเก็บซ่อนได้ด้วย แล้วก็ที่ประตูก็ไม่แพ้กัน detail สลับซับซ้อนไม่แพ้กับเบาะหน้านะคะ
ครับ อืม detail detail คือดี
ใช่แล้วก็ลำโพงอ่ะแน่นทั้งคัน
อืมเป็น Dyna Audio สิบสอง ตำแหน่งซึ่ง
ใช่
ในคันนี้เนี่ยยังไม่เคยฟังแต่ถ้า Dyna Audio สิบสอง
อืม
ตำแหน่งใน BYD Seal ผมว่าก็ ก็ทำได้ค่อนข้างดีแหละแต่ถามว่าดีเท่าพวกเครื่องเสียงแบบ
อืม
Burmester ยุโรปไหมผมว่าก็ยังนะ
ต้องต้องลองต้องลองอ่าสำหรับท่านั่งนะคะ
อืม
บอกเลยว่าสบาย เพราะตัวฟองน้ำเขานุ่มสบายมาก
อื
แล้วก็
ม
เนี่ยพื้นที่เหลือหมดเลยหัว อันนี้เหลือเท่านี้นะจ๊ะ อันนี้สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบขานี่คือ
อ่า
อันนี้คือนั่ง position ปกติใช่ไหม เห็นปะ
อืม นั่งชันเข่าไหมนั่งชันเข่าไหม
เฮ้ย เฮ้ยหนึ่งสองสามเกือบสี่กำปั้นน่ะ
นั่งได้กี่ห้าง
ฮะ
ไขว่ห้างได้กี่ห้าง หนึ่งห้างอ่าห้างใหญ่อยู่นะ
เออ
ไอคอนสยามเป็นไอคอนสยาม
เนี่ย
อ่าเพราะว่าถ้า Atto สามเนี่ยเป็น
ห้างเดียว
ห้างอาจจะแบบโลตัส
อ่าเซ็นทรัลชิดลม
อ่าแต่ว่าถ้าเป็น SeaLion เจ็ดเนี่ยก็อาจจะเป็นห้างไอคอนสยามเพราะว่ากว้างอยู่
อืม เนี่ยเราเห็นปะดูพื้นที่ขาคือแบบเป็น flat floor นะคะ ตรงนี้แล้วก็เท้าเนี่ย แอบยัดเข้าไปในเบาะหน้าได้ด้วยก็คือเบาะหลังสบายหายห่วง แม้ว่าจะเป็นรูปทรงแบบลู่ลมท้ายลาดอย่างนี้
อืมเทียบกับ
อืม
เอส ศูนย์ เจ็ด เป็นไง Deepal
คนละอารมณ์
ยังไง
ดีกว่า อันนั้นจะมีความแบบด้วยสีสันเอ่ย
อ่า
ด้วยบรรยากาศเอ่ยคันนี้จะให้อารมณ์แบบสปอร์ตมากกว่า อันนั้นจะเป็นแบบ หรูๆแบบดูรู้ว่าตั้งใจหรูอะ
อื
อืม
ม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคันนี้จุดเด่นอยู่ที่ performance เดี๋ยวไปทดลองขับให้ดูเลยดีกว่าว่า ตอนน้องคิวนั้น ก่อนเราฟัดเบี่ยงกับคันนี้บนสนามแข่งเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ไปไปดูกันครับ
ไปไปเลยดีกว่า
เอาละครับตอนนี้เราก็จะมาลองขับรุ่นแรกกันนะคันนี้เป็น Seagull ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> Sea Lion นะพี่ต๊อบมาดูกันว่าอ่ะ การยกขุมพลังจาก BYD Seal Performance มาวาง่ในบอดี้ที่เป็น
ใช
เอส ยู วี เนี่ยนะครับจะมีบุคลิกการขับขี่ที่เปลี่ยนแปลงนะครับมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ เป็นอย่างไรเมื่อเทียบกันกับ คู่แข่งอย่าง Deepal S ศูนย์ เจ็ด นะเดี๋ยวเราไปเริ่มกัน แน่นอนครับว่าช่วงล่างก็จะ ยบย้วยกว่า BYD Seal นิดนึงอ่า ตามสไตล์รถยกสูง โอ้โห
ตูดออกเด้อ ดูดิเหวี่ยงจนจอหมุนเอง
อืมเปลี่ยนจอหมุนเองเลย
เออ
คือ ช่วงล่างมันก็พยายามยันรถแหละแต่ว่าด้วยความที่น้ำหนักมันเยอะยังไงก็ตามมันก็จะ มีการถลายถลายออกไปแล้วก็จะบอกว่าไอ้ระบบตัวช่วยเนี่ยก็ถือว่าเข้ามาควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวได้ค่อนข้างไวเลยทีเดียวนะครับ
เอาหยุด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 
อ่า ฟื้อเบรกโอ้เบรกเบรกโอ้เบรกดีเบรกดีเบรกดีเบรก่ดี
อื มได้อยู
เดี๋ยวเราจะมาลองกันในส่วนของสถานีที่เป็นสลาลอมนะครับ
อันนี้เป็น ใช่
ไป อืม เอียงเยอะเอียงเยอะ
ใช่ใช่
จริงๆชอบอาการ ตัวรถของ Sea Lion มากกว่า Deepal นิดนึง แต่ว่าท้ายนี่ออกแบบอื้อหือ โอ้โอ้โอ้ หน้ารถไถหน้ารถถลายอยู่ พอเจอถึง limit ของรถเนี่ยหน้ารถจะถลายไปเยอะอยู่นะครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของ อัตราเร่งกันบ้างนะครับพี่ต๊อบอ่ะขอจอมา ขอกล้องมาใกล้ๆหน่อยนะครับเดี๋ยวขอปรับ Drive Mode เดี๋ยวขอปรับได้หมดที่บอกนะครับ อัตราเร่ง อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป โห
อุ๊ย
โห ดึงนะ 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 โอ้ โอเคครับ
จิกหัวอยู่นะ
อืม อ่ะ เดี๋ยวรอบที่สองเราจะใช้
<sighs>
sport mode นะครับพี่ต๊อป
เอาเลยค่ะ
ฮึบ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 โอ้โห
อืม
คือจริงๆระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็มีการกระจายกำลังโอเคนะ
ครับ
แต่ว่าคือในแง่ของการยึดเกาะด้วยความที่รถมันสูงอ่ะรถมันก็ใหญ่น้ำหนักเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าเนี่ยมันก็จะแถออกนอกโค้งเยอะนิดนึงนะครับ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
เด็กดื้อต้องโดนทำโทษ
<laughs> หน้าดื้อหน้าดื้อต้องโดนอะไรนะ
อ่า ซื้ออ่าโค้งนี้นะครับปึ๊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 บอืมใช้ได้เหรอพี่ โหแต่ยาง ก็ต้องยอมรับว่าอาการตัวรถเนี่ยมันมันเอียงตัวเยอะกว่า Seal
อ่า
พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกันกับ Deepal S ศูนย์ เจ็ด ผมว่าอันนี้ก็มีความใกล้เคียงกัน แต่ว่ารู้สึกว่า Sea Lion เนี่ยหน้ามันจะถลายออกนอกโค้งมากกว่านะครับ แต่ว่า Sea Lion เนี่ยก็จะไปเอาคืน Deepal S ศูนย์ เจ็ด
อืม
ในส่วนของระบบขับเคลื่อนที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ
ใช่
ซึ่งมันก็เกาะอยู่มากกว่านะครับ โอ้โห
อ๋ออ่าเอ้าสนุกอยู่นะ <laughs> ว่าไม่ได้เด้อโห
อื้อหือ
อัตราเร่งมันเลิศอ่ะ
โอ้โห
อ่า
เลี้ยวไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ หน้ารถดื้อ
อืม
หน้ารถดื้อนิดนึง พอหน้ารถดื้อเสร็จปุ๊บไอ้ระบบตัวช่วยเหลือการทรงตัวเนี่ยก็จะพยายามทำให้มอเตอร์ด้านหน้าเนี่ยตัดกำลัง แล้วก็ทำให้ท้ายเนี่ยมันสไลด์ไปรับนะครับ เดี๋ยวมาลองอัตราเร่งกันอีกรอบนึงนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปโอ้ยโอ้ยมี torque steer นิดๆนะครับ torque steer นิดๆช่วงออกตัวแป๊บเดียวร้อยยี่แล้วนะครับ โอ้ อ้าว
สะพรึงอยู่นะคะ
เมื่อกี้ขับขับอยู่แดดเปรี้ยง ขับเสร็จแล้วทำไม
<laughs> ขับนานเหมือนกันนะ
ทำไม <laughs> ฟ้ามืดนะต้องบอกว่า
โอ้ย
เป็นไง
แซบอะไม่แอบด้วยนะแซบแบบเปิดเผยมาก
ถ้าแบบเปิดเผยเอาล่ะในแง่ของการขับนะครับ
เออ อืม
BYD SeaLion เจ็ด คันนี้เนี่ยนะก็ต้องบอกว่าเป็น SeaLion เจ็ด Performance แหละ
ครับ
นะครับมีความดุเด็ดเผ็ดมันโดยเฉพาะในเรื่องของความแรงแน่นอนว่ามอเตอร์
ใช่
ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร พอมาวางใน Body เอส ยู วี แบบนี้
อ่า
แน่นอนว่าอัตราเร่งก็จะ drop ลงแต่มันก็ยังสร้างความน่ากลัวน่ากลัวอยู่นิดนึง
ใช่ เสียวแอบเสียวแอบเสียวอยู่เล็กน้อย
อ่า สร้างความน่าหวาดเสียวได้อยู่สร้างความน่าตื่นเต้นได้อยู่นะเพราะทันทีที่กดคันเร่งออกไปเนี่ยคือไม่ฟังอะไรเลยคือพรืด
เออ เออ หน้าไปอย่างนี้เลยหน้าหน้าหน้าเลือดบนหน้าก็คือแบบ
พรืดออกไปเลย
หน้าซีดเลยค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นในแง่ของอัตราเร่งสำหรับ
ใช่
SeaLion เจ็ด
อืมหายห่วงแน่นอนจริงๆอืม
หายห่วงแน่นอน นะครับคนที่ชอบความแรงยังไงก็ชื่นชอบแน่นอนแต่ทีนี้อ่าในแง่ของการบังคับควบคุมเริ่มจากพวงมาลัยก่อน
อืม ครับ
พวงมาลัยเนี่ยจริงๆไม่ได้มีอะไรที่น่าติเพราะว่าโอเคในแง่ของอัตราทดต่างๆคือทำมาคม ไม่มีความหย่อนยานแต่อย่างใด
ครับ
คือถ้าเทียบกันกับรถที่เป็นยุคเก่าอย่าง BYD เอ็ม หก เนี่ยพวงมาลัยของ SeaLion เจ็ด รวมถึงพวงมาลัยของ Seagull ก็ตามมีความคมมากกว่าชัดเจน
อืม
นะแต่ในแง่ของการวิ่งที่ความเร็วสูงแบบทางไกลๆอย่างเงี้ยอ่าก็ต้องมาดูกันทีแหละว่าน้ำหนักของพวงมาลัย
อืม
SeaLion เจ็ด เนี่ยจะหนักหนืดพอให้วิ่งทางไกลได้แบบไม่เครียดหรือเปล่า
อ่า
นะครับแต่อย่างไรก็ตามในส่วนของช่วงล่างก็เป็นไปตามที่คาดคือมีอาการโยนมีอาการย้วยเวลาที่เลี้ยวเข้าโค้งแต่ถ้าถามว่าโยนเท่า
ครับ อ่า
Deepal S ศูนย์ เจ็ด ไหมผมว่าไอ้นี่แอบหนึบกว่านิดนึง
อ่า ใช่
นะครับแต่ในแง่ของประสิทธิภาพการยึดเกาะเนี่ยคันนี้เนี่ยติด under under นิดนึง
ครับ
คือพอเลี้ยวเข้าไปแล้วเกิน limit ปุ๊บเนี่ยหน้ารถมันก็จะแบบแถออก
หน้าดื้อ อ่าน้องมีความหน้าดื้อนิดนึง
อ่าแต่จะบอกว่าพอหน้าแถปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันต้องแก้อาการเลยคือไอ้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของตัวรถเนี่ยมันก็เข้ามาช่วยเราทันทีก็คือจะมีอาการสั่งเบรกสั่งจัดการแรงม้าแรงบิดที่ล้อเนี่ยนะครับให้ตัวรถมันกลับมามีเสถียรภาพมากขึ้นซึ่งก็เอาอยู่คือเอาตัวรถอยู่เอาอาการอยู่นะครับโดยรวมก็ถือว่าเป็นช่วงล่างของ
อ่า ช่วยเหลือครับ อืม
เอส ยู วี ที่เน้นสบายเป็นหลักแหละ
อ่าก็คือ
อืม
ใช้งานในชีวิตประจำวันได้แบบสบายแหละหายห่วงแน่นอนถ้าไม่เอาไปแบบเปรี้ยวนะครับบนถนน
อืม ใช่ ใช่แต่มันก็จะไม่ได้แบบพร้อมบู๊พร้อมซิ่งอะไรมากมายขนาดนั้น
<laughs> ครับ
นะครับผมเชื่อว่าจริงๆเนี่ยถ้าขับแบบคนมนุษย์ปกติอ่ะคือมันโอเค
ใช่เอาอยู่
อืมแต่ถ้าขับแบบโอ้โหเจอโค้งแล้วเป็นทิ้งเป็นทิ้งเนี่ย
ผิดมนุษย์มนา
เออเจอโค้งแล้วต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่นหรือว่าเอาไปวิ่งบนสนามอย่างที่เราทดสอบกันก็จะพบกับอาการ understeer เยอะหน่อยนะฮะก็ต้องยอมรับแต่อย่างไรก็ตามอ่าต้องชื่นชมยางมิชลิน
อ่า นะคะ อืม
Pilot Sport อี วี รุ่นนี้เนี่ยก็คือพยายาม
เออ
ยึดเกาะอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วแหละ
เต็มที่แล้วแหละน้อง
นะครับ
ช่วยสุดชีวิตแล้ว
แต่แต่ว่าด้วยน้ำหนักแล้วก็ความสูงของตัวรถตามสไตล์ เอส ยู วี เนี่ยยังไงยังไงมันก็พารถถลายออกนอกโค้งอยู่ดี
ครับ
นะนอกจากนี้ในส่วนของเบรกอ่าอันนี้เบรกก็เอ่อต้องเผื่อระยะมากกว่า
อืม
BYD Seal อยู่นิดนึงเนื่องจากว่าตัวรถเนี่ยก็น้ำหนักเยอะกว่านะครับแต่ในแง่ของอุปกรณ์อย่างตัวจานเบรกด้านหน้าเนี่ยก็ให้มาค่อนข้างจัดเต็มอยู่เหมือนกัน
ใช่ ครับ
นะเพราะจานเนี่ยก็ใหญ่แล้วก็มีการทำครีบระบายอากาศทำรูระบายอากาศมาให้ก็ก็ถือว่า
อืม
พยายามทำให้มัน match กับความแรงของรถแหละ
อ่า
ซึ่งในแง่ของ performance ของเบรกจริงๆก็ทำได้ดี
ครับ
นะครับแม้ว่าจะเบรกลงไปประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยมันเหมือนยังไม่ค่อยหน่วง
อืม
แต่พอกดแบบฟ้าบลงไปจริงๆเนี่ยเออมันก็เอาอยู่
อ่าฮะ
นะแต่ว่ายังไงก็ตามก็อย่าลืมว่านี่คือ เอส ยู วี เพราะฉะนั้นเผื่อระยะกันนิดนึงนะครับสำหรับสายบู๊สายซิ่งนะเอาล่ะหลังจากที่ได้ลองขับมาประมาณหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะบอกเล่าในแง่ของ
ใช่ ครับ
feeling การขับขี่ของ SeaLion เจ็ด ได้ประมาณนี้พี่ต้อมมีอะไรจะเสริมไหม
อืม ก็ทีเนี้ยก็คืออยากรู้ว่าพอน้องมาไทยแล้วอะน้องน่าจะราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เพราะว่า BYD Seal Performance ก็อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเนาะแต่เราว่าพอคันนี้มาไทยปุ๊บราคาก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแหละ
อืม
ประมาณเท่าไหร่ดีนะคะ
ก็ถ้า Seal Performance รุ่นท็อปอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ก็อาจจะแพงกว่าประมาณสักแสนห้า
อืม
สองแสน
อ่า
หรือไม่ควรจะเกิน สองแสนห้า
อืม
นะครับก็ราคาก็คงไป ขี่ขี่กันกับพวก Tesla Model Y รุ่นกลางๆ
อืม อ่า
อ่าแต่ว่าคิดว่าคงอาจจะไม่แพงเท่า Tesla Model Y รุ่น Performance
อืม
แต่ก็ต้องมาลุ้นกันแหละว่า Rewe Automotive เนี่ยจะเอา SeaLion เจ็ด เนี่ยเข้ามาขายกี่รุ่น
อืม
อืมอาจจะมีรุ่นเริ่มต้นไหม อ่าอาจจะมีรุ่นเริ่มต้นรุ่นกลางมาเพื่อแบบเอ้ยตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆกลุ่มหน่อยเพราะว่าอย่าง
ก็ต้องมีแหละเออ ใช่
Deepal อ่ะเขาก็มีรุ่นเริ่มต้นระดับราคาประมาณแบบไม่เกินล้านสี่มาให้เลือก
เออแต่เขา
ซึ่งก็แสดงให้เห็นแล้วว่าขายดิบขายดี
เออ
อืม
แต่เขานี่ขนาดว่าไม่มีรุ่น performance นะคะเนี่ย
อ่า
นี่มีรุ่น performance ด้วยจะขายดีขนาดไหน
ก็ต้องมารอลุ้นกันเพราะว่าเชื่อว่า
อืม
BYD ก็คงไม่ยอมให้ฉางอันเนี่ยชิงส่วนแบ่งจาก segment
เอส ยู วีไฟฟ้า
crossover เอส ยู วี Compact ไฟฟ้าไปคนเดียวอย่างแน่นอน
อืม
นะครับในส่วนของกำหนดการเปิดตัวนั้นก็ต้องมาลุ้นกันแหละว่าจะเกิดขึ้นในช่วงไหนนะแต่หลังจากที่ได้ลองมาเนี่ยบอกได้เลยว่าสู้กับ Deepal S ศูนย์ เจ็ด มัน
ใช่
นะครับเอาละวันนี้ผมคิวยุทธวิชัยพานุมาตรกับ
ต้องตับอาทิตย์ไม่ส่งมาครับ
ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าอยู่นานกว่านี้เนี่ยนะฮะอาจจะโดนฝนได้
พายุ หอบไปได้
นะฮะ ในคลิปหน้านะครับเราจะพาไปชมกับรถรุ่นไหนก็รอติดตามกันได้กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ถ้าหากชื่นชอบสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ